น้ำมันออกยัง ยังไม่ออกอีก พ่อปิวไปบอกเขาออกสักทีจะได้ออกจากหลักเร็วๆ อารมณ์เป็นไงคะ
ก็ดีครับ
อ่ะอธิบาย
สวัสดีค่ะ
หมอสวัสดีค่ะหมอปนะน้องเป็นไง
ค่ะ จริงๆก็นอกจากเรื่องอ้วนขึ้นนะคะก็ยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษ
อ้วนขึ้นเหรอคะ
ใช่ค่ะอ้วนค่ะ
อ้วน อ้วน
หมอใส่ร้ายเปล่า
ลำตัวตันเลยครับ
<laughs> อ้วนอ้วนขึ้นอยู่ค่ะ
ตันเลยอะ
เปิดถ่ายคลิปเปล่า
<laughs>
หมอโบนัส
เดี๋ยว FC
บอกว่า พี่ทูอ้วนขึ้น
ค่ะ
ไม่รู้ว่าหมอ ใส่ความน้องหรือเปล่านะคะ
หัวหลิมเลย
ดูเอาเองแต่
ขึ้นค่ะอ้วนขึ้น
หัวหลิมเลย
เราก็ว่าอ้วนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ส่วนพ่อปลิวบอกว่าน้องน้ำมันยังไม่ไหลอารมณ์ดีไหม อารมณ์ยังดีนะคะไม่ดีกับพ่อปลิวคนเดียวเปล่า
ก็กว้างได้
กับความอื่นกินปกติใช่ไหมคะกินปกติค่ะน้ำมันยังไม่ยอมไหลเลยไม่รู้จะไหลเมื่อไหร่
ได้อยู่
แต่พี่ก็ว่าอ้วนขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะแต่ก็คือช่วงหมอศรีลังกามาอาทิตย์ที่แล้วอะค่ะก็ได้คุยกับเขาเหมือนกันนอกตอนเนี้ยคือนอกจากเรื่องอากาศที่คิดว่าที่นี่ไม่เหมือนศรีลังกาคิดว่าเป็นที่อาหารนะคะคุณนะเพราะว่า
ก็เลยทำให้น้ำมันยังไม่ไหลเหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆพวกต้นไม้ที่เขากินที่นู่นนะมันค่อนข้างมันนะคะเต่าล้างอะไรพวกเนี้ยใช่ค่ะแล้วเต่าล้างบ้านเราก็ต้นเล็กกว่าบ้านเขา
เช่นเต่าล้างยักษ์
กินได้แต่ใบกินต้นไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยอาหารต่างกันก็เลยเป็นแบบนี้
ก็เลย ค่ะ ค่ะแต่ทีเนี้ยทางศรีลังกาเขาแนะนำว่านอกจากเต่าล้างอะค่ะให้เอาใบขนุน
ให้บอกขนุนให้กิน
ค่ะช่วงนี้ก็ให้อยู่ค่ะ
ให้อยู่เพราะว่าเดี๋ยววงรอบมันตกมันจะไม่รู้จะ
ค่ะ ใช่
ประเมินยังไงเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อาจจะอ้วนขึ้นเพราะไม่ได้เดินเลยด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะไม่ได้อะไร
อาจจะด้วยอยู่ ที่นี่
ก็ให้
ต้องกินอาหาร
กินใบให้กินใบขนุนน้ำมันจะเผื่อจะออกเร็วๆขึ้นจะได้หมดภาวะตกมันเร็วๆเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
จะ